ชุดหมายปลายทางของการเดินทางสุดนี้คือพวกเขาจะไปโลเดนทรังโกหรือว่าจะไปเมืองต้นพึ่งแขวงบ่อกแก้วเมืองห้วยสายเนะ่ะแต่ว่าพวกเขาจะมีพิธีการอยู่ในห้วยสายน้อยหนึ่งก่อนจะเดินทางไปต้นพึ่งหรือว่าจาำเนีมยมท<า>งครเพื่อเขาปลอดภัยกรุณาอาคำมในน้ำที่มีถุง รียมพร้อมการเมารถคึกเกาพ่พี่น้องเ้ยเดินทางจากหลวงน้ำทาไปบอกแก้วเนาะเส้นทางระยะทาง170 170กว่ากิโลใไซเวลาประมาณเกือบ4-5ชหส่วโมงพอดีพี่น้องตอนนี้ก็ได้มาฮอดห้อยสายเป็นทีเห็บห้อยแล้วเนาะถือว่าเมารถแบบมึนๆม,มาเลยอากาศกำลังดีอาทิตย์อัอสดงพอดีเนาะพวกเขาเดินทาง เริ่มออกจากแขวงหลวงน้ำทาก็ประมาณบ่ายโมงฮอดนี้พอดีหกโมงพอดีพ่อพี่น้องบรรยากาศท้องฟ้างามมิลีพอดีกำลังอาทิตย์กำลังจะตกตะเวนแดงตอนนี้ก็ทือว่าโอกาสเข้าตอนนี้ก็ได้เดินทางเข้ามาถึงตัวเมืองห้วยสายที่เหยบหอยแล้วนอะมือนก็จะมีการพิธีบาษสีสู่ขวัน น้อยหนึ่งจากนั้นมือต่อไปพวกเขาจะไปเมืองต้นพึ่งจะไปเบืองสาเร็ีมทองคําได้ยินว่าเพิ่นมีการพัฒนาหลายแบบหลายแนวสันน่าสนใจหลาย สัมมาวันเยปะริมาณังสัมมาโลขัสสมิยิมานังสัมมาวันเยปะริมาณังพุทธะสะตูจะชิริยัตชะสัมมาอาสาสัปะชิโอนาฬิสา Asami sama sukamu sa sama dini vetasa watan ta diniya cinta ya dukha wacana saragga ya mase satte nasa mavitina tita wu

พระเอ็นก <ST su ks> ันสะกดพระจงพระจันทร์น้ำซองจะไหลไปล่างจะไม้เขาคันบรรนอนโอ้เป็นตังของโตของรูของลานกันเนิ่มันแก่เส้นปี่อายุวนโนสมขังลานาปีะเราเสร็จเช้นพิธีกรรมทางศาสนาพวกเขาจะเดินทางไปเมืองตนเพิ่งนำกันอ๋อดอกไม้งามเนี่ย พวกเราได้เข้ามาประตูเมืองต้นเพิงเป็นที่พอแล้วเนาะตอนนี้ก็จะเข้าไปสู่สามเลี่ยมทองคำรือว่าโลเดนทรังโกเดี๋ยวพวกเราจะไปเบิ้งไปซมบรรยากาศตอนแรงปกติข้าพเจ้าก็จะเห็นแต่บรรยากาศตอนกลางเวรน,นี่เป็นครั้งทวิทที่จะมาเบิ้งบรรยากาศตอนแรงก็น่าสนใจอยู่ด้ไฟแสงสีที่ว่าพอสมควรในะพพีน้องคือขึ้นพอสมควรตอนนี้จะเป็นที่รอบๆนอกในหนึ่งบรรยากาศก็จะ พอคือขึ้นมาได้เดี๋ยวเขาเข้าไปทางในน้ากันเลยไปเบิ้งนไปชมบรรยากาศทางในน้ำกันเลยโอ้ใช้นาท้าวอันนี้เป็นใช้นาเท้าเลยเนาะ อ๋อไงไงฮเอามุมเดี๋ยวเขตนี่เป็นเขตชายนาเท่าว่ามีห้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวหยุดของเข้าปะอาวันยุดของเข้าไป โอ้บรรยากาศกลางคืนน่าสนใจเป็นต่นย่านโอ้ยโอ้จุดนี้คักลระภาพะไรนี่เดี๋นพูดซี โลโลคว้าเออันันัน่ะดบึ่งโนี่คือยุโรปเขาเห็น เป็นจังไดพอยพี่น้องไปเบืองประเทศจีนอยู่ในเมืองต้นพึ่งเนาะส่าบรรยากาศปีใหม่ของจีนก็จะมีการประดับประดาโคมไฟสีแดงเต็มไปหมดเลยพี่น้องการประดบบัวจะบรรยากาศเลยขอให้ภาพบรรยายแล้วกันเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็อยากไปเบืองก็สามารถไปเบิงได้เนาะพวกเราไปถือว่าได้ส่งไปรอบๆบ่นะบอกก้าเข้าไป้านอาหารเลยเพราะว่าผู้ภาษาเน โอเคขอบใจเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปเดินป่าจะพาไป,ประจญภยัยเนาะไปเบืองป่าสงวนแห่งชาติในคลิปต่อไปขอบขบบใจ